สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ribbon Art by 2P Channel ค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยค่ะ วันนี้ได้นำวิธีการพับเหรียญโปรยทานค่ะ เป็นรูปแบบนี้ค่ะผอบนะคะ รูปแบบใหม่ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ สวยงามไหมคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีกรรไกรค่ะ อันนี้ของตกแต่งฝาด้านบนนะคะ ใครชอบลูกปัดก็ใช้ลูกปัดได้นะคะ ลูกปัดทรงหยดน้ำค่ะ อันนี้เป็นมุก เขาเรียกอะไร มุกซี่ มุกล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้นะ แล้วก็จะมีเหรียญบาทนะคะ ปืนกาวด้วยค่ะ ริบบิ้นของเราวันนี้เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ 12 มิล วันนี้ใช้2สีแบบนี้ค่ะ สีขาวกับสีฟ้าทะเลนะคะ สีขาวสีเส้น สีฟ้าทะเลก็สีเส้นค่ะ ความยาว 75 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้เลย แล้วก็จับสลับกันแบบนี้นะคะ เป็นคู่แบบนี้เนาะ ฝาแบบนี้นะคะ อยากได้สีไหนคือเอาสีนั้นวางด้านล่างนะคะ อันนี้อยากได้สีฟ้าด้านบนเป็นสีฟ้าก็เอาสีฟ้าวางด้านล่างสีขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็สลับเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ จับริบบิ้นทั้งหมดรวบเข้าด้วยกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลย แล้วก็จับ ปลายให้เท่ากันแบบนี้นะคะ ตรงกลางพับค่ะ พับครึ่งเลย บีบให้เป็นรอยนะคะ จับมาทีละคู่ คู่แรกนะคะ ซ้ายมือจับมาแบบนี้ คู่ที่2นะคะ เอาคล้องคู่ที่1ค่ะ ปลายชี้ไปด้านขวา คู่ที่3ค่ะ คล้องคู่ที่2นะคะ ปลายชี้ขึ้นด้านบนค่ะ คู่ที่4เราเอานำมาสอด ช่องที่1นะคะ ช่องแรกนี้เนาะ สอดเข้าไปเลย ดึงออกมาค่ะ ล้วงผ่านช่อง ดึงผ่านช่องออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ให้ริบบิ้นกระชับติดกันค่ะ ปิดช่องให้สนิท กดไว้ให้แน่นนะคะ ทำต่อไปทำฐาน8ค่ะ มีเนาะ 2เส้นบน ด้านขวามือนะคะ พาดลงไปค่ะ อยู่ระหว่างกลางนะคะ กลางเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็บีบไว้ค่ะ ต่อมาเส้นด้านบนนะคะ คู่จะเป็นคู่สองพาดลงมาค่ะ พับลงมาด้านซ้ายให้อยู่ระหว่างช่องเห็นไหมคะ คู่ด้านซ้ายบนนะคะ พับลงมาด้านล่างเนี่ยค่ะ เข้าตรงกลางเลย นี้คู่ด้านล่างนะคะ จับปลาย สอดค่ะ สอดช่องแรกเลยนะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะบีบกด ไม่ให้มันคลายตัวนะคะ เราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เอาปลายริบบิ้นนะคะตะแคงนะคะ ไปด้านบนแบบนี้ซ้ายจับคู่แรกไว้ มือขวานะคะจับริบบิ้นด้านขวานะคะ คู่ด้านขวาทับด้านซ้ายนิ้วหนีบไว้ คู่ที่3ด้านขวาทับคู่ที่2นะคะ แล้วก็คู่ที่4ด้านขวาจับมาทับคู่ที่3ในมือจับก็จะมีอยู่4คู่แบบนี้ล่างฐานก็จะมี4คู่นะคะ แล้วก็คู่ล่างสุดนะคะที่มือจับวางลงนะคะให้อยู่ระหว่างเส้นนี้กับเส้นล่างฐานนะคะวางลงแบบนี้เนาะ ใช้นิ้วประคองไว้ก็ได้ค่ะแบบนี้กดไว้ แล้วก็เอาล่างฐานนะคะถัดมาเอามาพาดทับแทนค่ะ ล่างสุดมือจับวางลง ให้พาดลงแบบนี้หนีบไว้เอาล่างฐานนะคะพาดทับแทน ล่างสุดนะวางลงเอาล่างฐานพาดทับแทน อันสุดท้ายล่างสุดนะคะวางลง แล้วก็เอาล่างฐานคู่สุดท้ายเอามาพาดทับแทนเปลี่ยนนิ้วจับใหม่ค่ะเอามือขวาล้วงเข้าไปแบบนี้ อย่าให้หลุดนะคะแล้วก็เอานิ้วซ้ายนะคะล้วงช่องใหม่ค่ะเอาไปจับแทนแบบนี้ค่ะ เนาะ ก็จะได้4คู่เหมือนเดิมต่อมาเราก็จับสอดเนาะ ล่างสุดนะคะมือจับเราดึงออกมาเลยค่ะให้มันอยู่ระหว่างอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็คู่ถัดมาล่างสุดมือจับนะคะดึงออกเหมือนกันแล้วก็เอามาสอดนะคะ ผ่านช่องนี้วางบนเลยแล้วก็สอดออกไป ให้ผ่านช่องออกมาแบบนี้เนาะ คู่ต่อมาล่างสุดมือจับดึงออก สอดบนนะคะบนคู่ล่าสุดที่เราไปเมื่อกี้แหละแล้วก็ให้ออกช่องถัด ไปค่ะเห็นไหมช่องจะเรียงกันนะคะคู่สุดท้ายเราจับไว้นะมือซ้ายเนาะดึงออกมา สอดบนเส้นล่าสุดที่เราไปเมื่อกี้ แล้วก็ให้มันออกช่องถัดกันไปนะคะแล้วก็ดึงแล้วก็จับให้มันเป็นกลมๆนะคะ นี่นะมือซ้ายก็ดึงปลายมือขวาสิดึงปลายนะคะ ให้ริบบิ้นนะคะให้พลิกให้มันไปทางเดียวกันไปแนวเดียวกันนะคะ แบบนี้ คือทำเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เสร็จพลิกขึ้นมาค่ะเอาตูดขึ้นมา เราก็จะพาดนะคะเอาคู่ด้านหน้าเรานี้มือขวาจับนะจับคู่ด้านหน้าแล้วก็นับคู่ด้านซ้ายไปนะคะ1 2 3ค่ะเอาเส้นที่เราจับ พาดลงหน้าเส้นที่3นะคะ1 2 3พาดลงแล้วก็เอานิ้วหนีบไว้ล็อกไว้ ต่อมาเรียงตามเข็มนาฬิกาค่ะคู่นี้ นับ1 2 3ก็พาดค่ะ แบบนี้นะคะทำไปจนจบนะคะ3พาด แล้วก็พาดลงแล้วก็จับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้1 2 3พาด ต่อมาคู่ถัดมาเลยนะคะคู่นี้เลยจับปลายมาอย่างนี้เลยนะคะ ดูนะคะสอดตรงนี้เนาะเส้นที่เราวางล่าสุด ช่องข้างกันเลยค่ะ เนี่ยบนนี้เลยแล้วก็สอดออกมาในช่องนี้นะคะ ดึงค่ะคู่ต่อมาคู่นี้เลย วางบนเส้นล่าสุด ทะแยงออกช่องถัดกันค่ะ คู่ถัดมา สอดบนเส้นล่าสุดทะแยงออกช่องข้างกัน นะ ทุกช่องก็จะมีริบบิ้นลอดผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงนะ ถ้าออก หลายเส้นนะคะช่องไหนไม่มีก็ทำผิดทำใหม่เนาะ ก็ดึงนะคะให้กระชับอีกรอบหนึ่ง ต่อมาพลิกขึ้นอีกค่ะ พลิกขึ้นแล้วเราก็สอดเก็บนะคะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ นี่นะจับมาด้านหน้าคู่ใดก็ได้นะคะสอดตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่มันก็คือออกหน้าเส้นที่3แต่ทวนเข็มนาฬิกานะคะไปทางทวนเข็มเนาะ สอดให้ครบ เลยค่ะอันนี้น่าจะง่ายแล้วสอดตามแนวเฉยๆค่ะ สอดแล้วก็ดึงกระชับนิดนึง แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ ก็จะได้นะคะได้ลูกส้มแบบนี้แล้วเราจะทำกีบนะคะโดยเอาปลายลงด้านล่างแบบนี้ จับตรงที่เป็นรูโบเอาขึ้นอันนี้เป็นรูปิดนะคะ ขึ้นแบบนี้คู่แรกค่ะด้านหน้าเราจับเป็นคู่แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นด้านบนจับปลายนะคะโค้งมาหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็นำปลายค่ะสอดนี่ ช่องเห็นไหมคะช่องนี้นะ สอด ลงไปแล้วก็เอานิ้วนะคะถ้าไม่ออกก็เอานิ้วกด ไอ้กีบนี้ไว้นะคะแล้วก็ให้ออกมาแบบนี้ นี่เนาะ แล้วก็ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่ค่ะดึง ให้ชนกับริบบิ้นด้านล่างเนาะสีขาวเนี่ยค่ะแล้วก็รีดค่ะ ไม่ให้เขาคลายออก หมุนนะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นด้านบน เอาขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วก็จับปลายโค้งมาหาตัวเรา เปิดขึ้นนะคะสอดค่ะช่องฐานเขาแล้วก็กดให้เขาออกมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ดึงให้ชนค่ะติดขอบ นี่นะ แล้วก็รีดหน่อยเนาะกดให้สวยงาม อ่ะหมุนไปทางนี้ก็ได้นะคะตามเข็มนาฬิกาเนาะ อันนี้นะคะ พับขึ้นยกขึ้น จับปลายโค้งมาหาตัวเราแบบนี้ นะคะสอดช่องฐาน แล้วก็กดนิ้วซ้ายกดให้เขาออกมานะคะ จะได้ออกมาง่ายๆ แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นฐานเขาอะค่ะ อย่างนี้ เลยค่ะจนครบ ทุกคู่เลยค่ะ คู่สุดท้ายนะคะทำเหมือนกัน เมื่อเราพับได้แบบนี้เสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำฝาด้านบนมันเนาะ มาริบบิ้นเป็นแบบนี้เนาะ นี่เราจะทำคู่ด้านบนก่อนนะคะ ก็จับริบบิ้น ที่เหลือลงมาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นนะคะ พับไปด้านขวา จับปลาย โค้งลง ปลายชี้มาหาตัวเรานะคะ ปล่อยริบบิ้นไป2คู่ค่ะ นับไป1 2แบบนี้ แล้วก็ มือซ้ายนะคะ จับที่เหลือออกก่อน แล้วก็อ้อมมาอย่างนี้นะคะ อ้อมมาสอดตรงบนเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้หน้าคู่ที่2นะคะ กดบนเลยค่ะ แล้วก็ทะแยงให้ออกมา3ช่องแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ เนี่ยถ้าเราจำไม่ได้ก็1 2 3นี้นะคะ ออกมาแล้วก็ ดันออกมาเลยค่ะ ก็ดึงปลายลงนะคะ เบาๆแบบนี้ก่อน นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ทำทุกคู่ต่อมาได้เลยค่ะ คู่ต่อมาก็ เรียงกันเลยค่ะ เรียงกันมาเลยตามเข็มนาฬิกาเนาะ เนี่ยจับไปด้านขวาพับปลายลง แล้วก็ปล่อย2คู่เหมือนเดิมค่ะ นี่นะ1 2ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ หน้าคู่ที่2นะคะ บนหน้าคู่ที่2นี้ เห็นไหมเอ่ย นี่เนาะ แล้วก็ ปลายก็จะออกถัดกันค่ะ อันนี้ไม่ต้องนับก็ได้ค่ะ เนี่ยปลายก็จะเรียงกันค่ะ แบบนี้เลย นี่ เรียงกันต่อจากเส้นเมื่อกี้เลยนะคะ คู่เมื่อกี้ อันนี้ง่ายแล้วค่ะ ถ้าทำคู่แรกได้ คู่ต่อไปก็ง่ายนะคะ คู่ต่อมา คู่ที่3 จับริบบิ้นไปทางขวา คว่ำลง คว่ำปลายลง นับไป2คู่ 1 2 ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ หน้าคู่ที่2นะ นี่นะคะ จะมองชัดๆหน่อย นี่ หน้าคู่ที่2แบบนี้ ดันปลายนะคะ เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นก็จะต่อกันแบบนี้เลยค่ะ เรียงกันเนาะมันก็ง่ายแล้วค่ะเรียงทีละคู่มาแบบนี้เลยเนาะ พับลงแล้วก็สอดนับไป 1 2สอดนะคะหน้าคู่ที่2วนเส้นนี้ แล้วก็ทะแยงให้เขาออก ปลายเรียงกันแบบนี้ ทำจนครบนะคะ เนาะ ดึงเบาๆไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีหลัง เหลืออยู่2คู่ก็ สอดตามไปเลยนี่ก็ง่ายแล้วค่ะตรงนี้ จะเหลืออยู่2คู่แล้วนะคะ จับริบบิ้นนะคะด้านขวาเนี่ยต่อมาเลยนะคะเส้นนี้ ไปด้านขวาพับปลายลงนะคะอ้อมมาสอดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเส้นแรกเลยที่เราโค้งลงนะคะที่นี้ นะคะที่นิ้วชี้นะคะอันนี้เนาะ นี่นะแล้วก็ ทะแยงมาค่ะให้เขาออกเรียงกันเหมือนเดิมค่ะให้ปลายเรียงกันเหมือนเดิม แล้วก็ดึงเบาๆคู่สุดท้ายนะคะจับริบบิ้นไปด้านขวาคว่ำปลายลงสอดต่อมาเลยนะคะอันนี้ที่เราสอดเมื่อกี้เห็นไหมคะอันนี้เนาะ มันจะหมุนไปทางโน้นนะคะ แล้วเราก็สอดอันนี้ต่อนะ สอด ถัดมาเลยนะคะโค้งใต้โค้งอันนี้นะคะนี่นะ ที่นิ้วชี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดลงมาเลยค่ะ แล้วก็เหลือช่องสุดท้ายพอดีนี่ ดันให้ออกช่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะดึงค่ะเบาๆก็ดึงลงทีละ คู่แบบนี้ค่ะค่อยๆดึงลงนะคะอย่าดึงแรงนะ ค่อยๆดึงลงแบบนี้เลย ทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราดึงได้ตามที่เราพอใจแล้วก็ บีบตรง ลูกกลมๆมันนะคะให้มันกลมๆหน่อยเนาะเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จ คว่ำนะคะจับริบบิ้นนะคะด้านหน้าเราหนึ่งเส้นเนี่ยค่ะสีฟ้า จับสอด ตามแนวของเขาเลยนะคะสอดให้ครบทุกเส้นเลยค่ะสอดเส้นเดียวนะเอาแค่ สีด้านล่างนะคะ เนี่ยอันนี้เอาสีฟ้าสอดนะคะ ปล่อยสีขาวไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะสอดเก็บทุกเส้นเลย หรือถ้าใครชอบแบบนี้แล้วนะคะคือเคชอบประมาณนี้ก็สอดเก็บทั้งสองเส้นได้เลยนะคะ ถ้าใครจะทำลายต่อไปก็ทำตาม ได้เลยค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึง แบบนี้ นี่นะคะก็จะเหลือสีขาวแบบนี้นะคะลายต่อมานะคะจับริบบิ้นนะคะเอาหัว ชี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตะแคงออกไปแบบนี้เนาะ จะทำเส้นด้านหน้าก่อนนะคะเส้นนี้นะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะจับปลายคว่ำลงมาหาตัวเราแบบนี้สอดหน้าเส้น ซ้ายมือเนี่ยค่ะหน้าเส้นสีฟ้านี่นะคะสอดลงมา กดสอดลงมานะคะ แล้วก็กดด้านล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยนะให้เขาออกมาได้เนาะแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงนะคะ ดึงแล้วทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มือซ้ายก็รีดแบบนี้ค่ะ มือขวาก็ดึงปลายเนาะ ทำให้ครบทุกเส้นนะคะ จะพับขึ้นคว่ำปลายลง สอดปลายนะคะ หน้าเส้นสีฟ้าถัดมาเลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ทำแบบนี้จนครบทุกเส้นเลยค่ะ แล้วก็เอานิ้วซ้ายนะคะรีดๆหน่อย เมื่อเราสอดครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะเก็บปลายนะคะโดยนี่นะจับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะเราจะทำเส้นด้านหน้านี้ก่อนก็เอาอันนี้ออกก่อน อันนี้นะ จับริบบิ้นพับขึ้นด้านบนแบบนี้เลยค่ะสอดใต้ นี่นะคะเส้นซ้ายมือนี้นะคะสอดด้านล่างมันก็จะโผล่ออกมาหน้าเส้นสีฟ้าค่ะแบบนี้ แล้วก็รีดๆหน่อยนะคะแบบนี้ค่ะ สอดธรรมดาเลยนะคะ ทำตามเข็มนาฬิกานะพับขึ้นด้านบนนะคะจับปลายสอดเข้าก็จะโผล่ออกหน้าเส้นสีฟ้า ทำเหมือนเดิมนะคะทำให้ครบทุกเส้นเลยแบบนี้เลย จับโค้งขึ้นธรรมดาแล้วก็ สอดเข้า แบบนี้นะคะที่เหลือก็ ตัดทิ้งได้เลยนะ ตัดปลายทิ้งได้เลยค่ะระวังด้วยนะ ระวังโดนข้างหลังนะคะแบบนี้ค่ะตัดทิ้ง ตกแต่งด้านบนได้เลย ปืนกาวค่ะ บีบไปนะคะ บีบใส่ตรงกลางนี้นะคะ นิดนึง นี่นะ นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็ เอามกซีกเนี่ยค่ะ กดลงนะคะ ให้เขาติดนิดนึงก่อน แน่นแล้วค่ะ อยู่ละ สวยงามค่ะ แล้วก็ใครจะใส่เหรียญก็ใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปตามร่องเขาเลยค่ะ แล้วก็ดันเหรียญเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ไหน เสร็จแล้วค่ะ สวยไม่เอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ